ตำรวจสืบสวนนครบาล 6 จับกุมตัวหนุ่มหัวจ่ายย่านปากน้ำซึ่งเป็นเครือข่ายแก๊งค้ายาเสพติดอาจารย์บีซุกยาบ้าล็อตใหญ่ 2 ล้านเม็ดตอนที่เตรียมไปซุกซ่อนในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ยกมือ ลงไป แกมือ พี่มือยกครับ คนเดียวเหรอ คนเดียวครับ
เป็นนาทีจับกุมนายเซียนอายุ 32 ปีพร้อมของกลางยาบ้า 2 ล้านเม็ดที่ซุกซ่อนมากับรถยนต์สีดำระหว่างกำลังจะนำยาบ้าดังกล่าวไปเก็บไว้ที่บ้านพักในหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการแต่ไม่รอดตาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาล 6 ที่มาเฝ้าสังเกตการไว้ก่อนล่วงหน้าแสดงตัวเข้าจับกุมระหว่างที่รถยนต์คันดังกล่าวกำลังขับเข้าไปมุ่งหน้าไปยังบ้านหลังหนึ่งในซอยหมู่บ้านจากผลการตรวจค้นพบกระสอบ 10 กระสอบภายในบรรจุยาบ้า 2 ล้านเม็ดบริเวณท้ายรถยนต์สอบถามผู้ต้องหารับสารภาพว่ารับจ้างขนยาเสพติดเป็นครั้งที่ 2 ได้ค่าจ้างครั้งละ 40,000 บาทนำเงินดังกล่าวมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกับครอบครัวอีกทั้งยังพบว่าผู้ต้องหามีส่วนพัวพันกับแก๊งยาอาจารย์บีตำรวจจึงมีการควบคุมตัวพร้อมของกลางทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมาย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ